เนี่ยครับอาจารย์มาได้ไหนครับ
พอดีหลวงพี่เพิ่งเดินทางมาจากธาตุพนมพ่อ
พอดีแม่ค้าเขานั่นว่า
ที่ไปหาหมองสันเขานี่แล้วแต่รับบาตรออกไปเนี่ย
ไปพระย่างหาหมองสันเขาทีนี้ว่าสุดนี้กันเก็บบาตรเก็บผ้าเราหลายหลวงพ่อบ้าน หมองเพิ่นนั่นแล้ว
ครับ
หาหมองสันเขาน้ำด้านไปหมองนั่งทีนี้ถามคุณแม่น้องเขามาย่างสันนี่
ครับ
ร้านขาย
ร้านก็มีแต่แถวหน้าวัดนี่แหละ
ไปอีสานเราไปเก็บบาตรเขารับละก็ขายได้แล้วพ่อ เราอยู่ปวดก็เลยสุดดีที่หรอก เมื่อไหร่แล้ว
หนูซื้อขนมอยู่แล้วเขาก็บอกว่า อะไรนะซื้ออันนี้ถวาย ได้ไหม แค่นั้นเลย
พูดผมจะได้เก็บเป็นหลักฐาน
แล้วเขาบอกว่าขอเหมือนให้บริจาคอะไรนะผ้าห่มสัก200
คือเราใส่บาตรแล้วใช่ไหมใส่บาตรแล้วขอเพิ่มอีก
หนูให้ใส่บาตรเป็นเงิน
อ๋อว่าใส่บาตรแล้วก็ยังไม่พอใจขอเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
เป็นค่ารถไปอยุธยา
อ๋อ โอเคครับ
ใส่บาตรแล้วแหละจะขอเพิ่มอีกนะ
จะไปงานนครพนมไม่มีตังค์ไปอะไรก็ไม่รู้
เพราะนั้นผมก็ต้องมาตรวจสอบผมรู้นะฝ่าย
แมนเพื่อความสบายใจของคารวะเพื่อนแต่ว่ากันเพื่อนว่าพวกอาจารย์บ่เขานี่บ่แมน
ไอ้ยุคข้างโรงพยาบาลก็ร้องเรียน คือสายๆนี่3 โมง 4 โมงยังไม่ไปไหนไปเดินบิณฑบาตแล้ว
อันนี้คือยังโยมเห็นคือเก็บแล้วกับสิเดินทางแล้วคือหาหมอสันเขาอาจารย์ก็เพิ่งมา
เพราะว่าตรวจสอบผมก็เลยเห็นมา
แมนอาจารย์บ่เคยมา4-5 ปี 6 ปีแล้วล่ะทั้งมุกดาหารเนี่ย
อาจารย์มาจากทางไหนครับวัดไหน
อาจารย์อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น ที่ไปท่าพนมบอก
ไปมา
แล้วอ๋อ
จ้าสิกลับ
ทำโมงสิจารีสิกลับไป
จ้าสิกลับขอนแก่นพุ่นละ
ทั้งบ้านก็สังกัดคุณละ อันนี้ผ่านมาถึงได้แวะ รับบาตรขายแน่ได้เขาได้น้ำสันแล้วครับมันหลายบรรยายของเพิ่นบุญคักเนาะ
อ๋อ
เอาไปบ่ไปก็ได้ฐานขืนคือเพิ่นยกเพิ่นว่านั่นล่ะซื้อกินได้ฐานพักกับฐาน
แต่เพราะว่าคู่มือนี่มันละเอียด
หลายอย่างมันหลายอย่าง
เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นยิ่งบอกเมื่อวานนี่จัดมี เมื่อวานนี่จัดงานตาตั้งรับตาตั้งเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลอยู่
นี่คือหน้าที่ของพระสงฆ์คือหน้าที่โยมนี่ละ
ครับคือกัน
เจ้าคณะจังหวัด
เขาจะบอกอยู่เจ้าคณะหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดถ้าหากว่ามี
มอมรัวแล้ว
ร้องเรียนโน่นนี่นั่นนิมนต์มาวัดเลยนะ
ที่ขามไปได้หนีต้องขอได้เซ็นแล้วขามได้มันบ่เคยมาขอได้เซ็นแล้วบ่มัน7-8 ปีแล้วล่ะ
ครับครับ
เมื่อกี้มันเคยมารัวเรายากก็บอกว่าการรายละเอียดอ่อนของมุกดาหารเนี่ย
ครับครับ
เรื่องนี้อาจารย์มาดูแล้วผ่านมาอาศัยแค่ตามกิจของสงฆ์
ครับเพราะมุกดาหารนี่มันเป็นจังหวัดที่ว่าทั้งคนเร่ร่อนทั้งพวก ค้าแรงงานเด็กเอาเด็กมาปล่อยเอาเด็กมาปล่อยแหละมาขอเงินน้ำลาดจอดรถ พระสงฆ์บางพระบางรูปเนี่ย ไปปักกดอยู่น้ำตึกล่างไปปักกดอยู่น้ำปลาใช่ปลาใช่ทงหน้าแล้วก็ออกบิณฑบาตแล้วที่ประชาชนเขาเห็นเขาบางครั้งมันอาจจะมอง
ดูก็ดี
มิติภาพเนาะ จริงๆคนเขาบริสุทธิ์ใจหรอกทำบุญแต่พอทำบุญบางโลกบางคนบอกไม่ไปไม่เดิน ปฏิเสธการให้เครื่อง อันนี้นะทำบุญเนี่ยคือขอเป็นเงินสดเลย ต้องเป็นพันเป็นอะไรเป็นหลักเงินนะมันผิดวินัยสงฆ์นะในส่วนหนึ่งผมก็ตรวจสอบพอตรวจสอบปุ๊บมันกลับกลายว่าเป็นภาพปลอมภาพปลอมมาจากไหนมาจากเขมร น่ะเห็นไหม นี่แบบนี้แหละตรวจสอบเพราะว่ามันในเขตเทศบาลเมืองผมดูแลในส่วนนี้ นะไม่มีการล่วงเกินไม่เป็นการบังอาจ
บ่ได้ขึ้นกับเพราะเป็นหน้าที่ของญาติโยม
ครับ
คือการปฏิบัติหน้าที่เป็นกิจของสงฆ์น่ะถ้ามันเกิดอย่างซี่
ครับ
แล้วก็ต้องฮอดโยม
ครับแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่ใช่ก็ใช่อยู่หรอกเข้าใจอยู่
มันเป็นธรรมดาโยมมันเป็นธรรมดา
มันมีแบบแปลกๆพวกทหารนะมีมาแปลกๆอยู่แม้กระทั่ง ไอ้แม่ชีแม่ขาวก็มาเดินเรียอะไรมาที่ตลาดโรจีโน่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะ พระมาแกล้งมาขออะไรนะแจกทงแจกซองต่างๆใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องที่ว่า บางครั้งมันมองไม่เหมาะนะครับมันมองไม่เหมาะพระมาเดินแจก
คือพุทธทานิคนเนาะ
ครับครับผมก็ห่วงอยู่ ที่ใกล้ๆวัดเจ้าคณะพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็ยิ่งกำชับ
อยากจะเรียกว่าที่อาจารย์เขาที่ว่าจะได้วันนี้จริงเด้ออาจารย์ก้อนนี้ผมจะข้ามไปแล้วนี่จะขอได้ชิ้นแล้วเนี่ย
มันมีปัญหาคืออย่างที่ลงเห็นในโซเชียลเนี่ยผมยังเจอกับตัวเองเลยเวลาพระหน้าฤดูกาลไป นมัสการพระธาตุพนม เขาเรียกพระโบกรถโบกรถโบกนี่แล้วก็ขับพระกลับไปก็กลับมาไปมาแล้วขอปัจจัยตามทาง พอเทียบไปจังหวัดเป็นพระบอก เห็นไหม น่ะ มันก็เลยทำให้ประชาชนเขามองเขาเสื่อมเขาคิดเขา
คิดอะไรอย่างเนาะ
มีกี่ชิ้นเนี่ยมาล่ะก็มันมีแอบแฝงไง พระโบกรถไปไม่ถึงนาทีโบกขึ้นแล้วคันนี้พอลงรถแล้วขอเงินเสร็จแล้วก็ขอโบกกลับไปกลับมากลับมากลับไปนะเช่นนาแกมาท่าเช่นมกไปท่าเช่นมาจากไอ้นั่นน่ะมันมีเป้าหมายไปหาอ้างว่าไปธุดงค์พระธาตุพนมเนี่ยจะบาปเนี่ย
รถ
โบก
เด้อ
รถ
ครับครับท่าน คงไม่มีอะไรนะ
ก็บอกได้เด้อก็สบายใจแล้วแม่
แล้วพี่ก็สิได้เดินทางเข้าบขส.พุ้นละ
ครับครับ เอาขึ้นบขส.มุกดาหารเนี่ยเนาะ
จ้า
รถระดับโยม
ครับ
เพราะว่ามันก็ได้ว่าจากนมัสการเรื่องของพระธาตุพนมน่ะ
เพราะว่าเวลาบิณฑบาตที่พวกนี้ถ้ามันสายๆมาพวกนี้มันผิดสังเกตนะ
มันผิดเวลาแล้วมันผิดเวลาครับเลย8 โมงแล้วมันก็ผิดเวลาแล้ว
มันเลย8 โมงเข้า9 โมง9 โมงยังเดินบิณฑบาต
เนี่ยเราพี่ก็ว่าจะหาหม่องสันเข่าแล้วบางนึงน่ะ
ที่เจ็บบาทเจ็บยังเลยก็พอนาเขานวดได้กัน
เอาเวลาท่านบอกว่าเราเข้าไปวัดบ่ได้บ่
ได้
วัดตลาดอินโดจีนกับวัดใกล้ๆเดี๋ยวหลายๆวัดอยู่เราแวะวัดมันจะผมว่ามันจะหมดเวลาแวะตามร้านค้านี่พอเห็นพวกนี้มันเป็นเป้าเลยนะ แต่ถ้าให้ดีสุดคือผมว่าเข้าวัดนั่นแหละ
จ้ะ
ไปวัดไปอาบน้ำเปลี่ยนน้ำสรงน้ำองค์ท่านพักผ่อนกายาขบฉันอะไรต่างๆในวัดผมว่ามีพอมี
ดูดี
แต่เรามานั่งตาม ที่ตลาดที่ร้านค้าอะไรต่างๆนะมันมีการตรวจสอบทุกวันนี้เอาเห็นภาพแล้ว ทุกวันนี้แจ้งโทรศัพท์ง่าย
จ้ะ
แจ้งร้องเรียนมันง่ายนะ ก็มาเล่าสู่ฟัง นะครับ
สำคัญน้องพี่ก็จะได้ถือโอกาสลาญาติโยมเดินทางเลยเด้อ
ครับครับเอาสิไป ขึ้นรถบอก
จ้ะ
งั้นเอาใส่รถผมจะไปส่งเลย
ไปไป
มา เดี๋ยวขึ้นรถผมเลย
เออขึ้นรถโยมเลย
ไปส่งเลยให้ถึงเลยไปไปเป้เอาขับรถเลย
พุ่นละไปบขสพุ่นละ
ว่าขอเหมือนให้บริจาคอะไรนะค่าโฮมสัก200
คือเราใส่บาตรแล้วใช่ไหมใส่บาตรแล้วก็ขอเพิ่มอีก
ให้ใส่บาตรเป็นเงิน
อ๋อว่าใส่บาตรแล้วก็ยังไม่พอใจขอเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
เอาเป็นค่ารถไปอยุธยา
อ๋อโอเคครับ
ใส่บาตรแล้วแหละจะขอเพิ่มอีกนะ
จะไปงานนครพนมไม่มีตังค์ไปอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยครับอาจารย์มาได้ไหนครับ
พอดีหลวงพี่เพิ่งเดินทางมาจากธาตุพนมพ่อ
พอดีแม่ค้าเขานั่นว่า
ที่ไปหาหมองสันเขานี่แล้วแต่รับบาตรออกไปเนี่ย
ไปพระย่างหาหมองสันเขาทีนี้ว่าจุดนี้กันเก็บบาทเก็บผ้าเราไหนหลวงพ่อบ้าน หมองเพื่อนนั่นแล้ว
ครับ
หาหมองสันเขาน้ำด้านไปหมองนั่งทีนี้ถามแม่น้องเขามาย่างไปนี่
ครับ
ย่างขาย
ร้านก็มีแต่แถวหน้าวัดนี่แหละ
ไปอีสานเราไปเก็บบาทเขารับละก็ขายได้แล้วพ่อ เราอยู่ปวดก็เลยไปดูที่หรอก เมื่อตาแล้ว